สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เมื่อนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ โอ้ยครับเล็มหญ้าดีดีครับพี่น้องครับ หลายพื้นที่ครับ หญ้าถือฝนกำลังปงครับ เขียวงามครับพี่น้องครับ เอาไปเล็มหญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับ สี่หมื่นเก้าครับหัวอ่างใหญ่ๆเลยครับนมสีเต้าครับแม่นี่ครับ แม่นี่ท้ายสูงร้อยสี่สิบสองครับ ปาดครับเล่มหญ้าครับ แม่นี่มีลูกมาแล้วครับสามโตครับคุณครับลูกตัวที่สามครับเป็นลูกเพศเมียครับลูก วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับ เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับงัวกินยาดีแบบนี้ครับ บือเรื่องงานครับโคมนี่ครับ โอ้เหล่าหญ้าปวดปวดเลยครับ เป็นตะซ่อนครับกินยาดีดีครับโคมนี่ครับ ใครต้องการงัวเลี้ยงครับมองหางัวเลี้ยงครับพี่น้องครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับโคมนี่ครับสี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ ไก่ๆนี่ต่อรองกันได้ครับไก่นี่ได้เพิ่มค่ารถแน่นอนครับพี่น้องครับใครสนใจครับ นมสีเต้าบือลึงย่านครับแข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับทกถอนครับ งัวเพิ่งได้ลูกสามโตครับพี่น้องครับ งัวอ่างใหญ่ๆโพนนี่ดีแนวนี้ครับโอ้ยเล่มยาดีครับ ถือว่าใหญ่ครับโคมนี่ครับสี่หมื่นเก้าครับถือว่าใหญ่ครับโคมนี่ครับ โดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นครับงามงามครับลูกสาวครับ ลูกสาววัยแสดหนึ่งหนึ่งหกครับวัยสี่เดือนครับ แม่เพิ่นฉีดยาขาพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ขึ้นครับ ใส่เมาให้อย่างดีครับลูกสาวครับ สีแดงแป๊ดเลยครับแดงก็แม่ครับลูกสาวครับย่นแห้งครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับจะนำไปเลี้ยงครับเหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงครับโคมนี่ครับ เบิ่งครับลูกสาวครับความย่นของเพิ่นครับ อู้แต่ลูกก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับพี่น้องครับ ลูกวัยแสดหนึ่งหนึ่งหกครับวัยสี่เดือนครับ หนังหนาอ่างลึกครับแม่ลูกโคมนี่ครับ โคนหางครับใหญ่ๆเลยครับลูกสาวครับเพศสีดำครับ ออกแดดเหลี่ยมยุบๆครับ งัวหิวหญ้าครับพี่น้องครับเพิ่งได้ออกคอกครับ เอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับแม่อ่างใหญ่ๆแนวนี้ครับถือหญ้าอ้วนมากนี่โอ้ยครับบ่หน่อยนะครับงัว งัวแม่นี้ครับบ่หน่อยนะครับเป็นงัวโค้งสางใหญ่อยู่ครับ ไปซื้อไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับโคมนี้ครับ เป็นงัวน้ำใหญ่ครับ แม่เพศสีดำครับกกหางใหญ่ๆเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับอยู่อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ เมื่อนี้เอาออกมาหนาคอกครับพี่น้องครับคุณครับคอกบ่าวตึ๋งครับ พื้นที่ได้หญ้าหลายๆครับเอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับอ้วนข้าวเดียวครับงัวแม่นี่ครับ เพราะว่าบ่าวตึ๋งฉีดยาให้แล้วครับฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ พี่น้องเอาไปเตรียมตัวผสมเลยครับพี่น้องครับ หัวนมหน่อยครับหัวนมบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับการให้ลูก กินนมง่ายครับ เดี๋ยวไปตามไปเบิ้งลูกเพิ่นอีกรอบครับพี่น้องครับ ครับลูกสาวครับวัยสี่เดือนครับลูกวัยแสดครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ เมานี่สามารถย่านได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับหอมหลังครับ ย่นแห้งครับง่วนหน่อยตัวนี้ครับ อนาคตสิใหญ่เป็นหนาแน่นอนครับบ่มีปัญหาครับ แม่เพิ่งได้ลูกสามโตครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับกินยาดีครับ กินยาดีเล่มยาดีครับ เหมาะสำหรับผู้สีนำไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับโคมนี้ครับ ว่าหูหูเชื่องเชื่องแนวนี้ครับเป็นตะเลียงอยู่ครับ กำลังตามหาเจ้าของอยู่ครับผู้ใดสิเป็นเจ้าของเนาะครับโคมนี้ครับ งัวนิสัยดีอีกหนึ่งโคมครับใส่ใหญ่น้ำครับพี่น้องครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับโคมนี้ครับสี่หมื่นเก้าเท่านั้นครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ กินแนวนี้ก็เป็นแต่อ้วนไว้อยู่ครับพี่น้องครับอีกบ่โดนครับ ทางบ่าวตึงนี่บ่ค่อยมีหญ้าครับ แถวคอกครับ เบิ่งครับหญ้าเหียนๆเลยครับ โอ้น้ำลางงามครับตัวนี้ครับ เล็บเล็บก็งามครับเล็บหน้าเล็บหลัง บ่สันบ่ยาวครับพอดีพอดีครับ เบิ่งครับโครงสร้างครับ ขนเรียบดีอยู่ครับตัวนี้ครับขนเรียบ งามครับงามครับ แม่ใส่ใหญ่ๆเลยครับ ลูกสาวไว้แซดไว้สี่เดือนครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับอายุสี่เดือนครับพี่น้องครับ ย่นเป็นย่นคือกันนี่ก็ได้ครับ อาเล่มยาดีครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ ถ่ายลูกสาวย่นย่นครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบตัดสินใจนะครับเด้องัวดีงัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ มื้อนี้บ่าวตึงคิวว่างครับใครสนใจครับ โทรมาบ่าวตึงจัดส่งทันทีเลยครับมื้อนี้ครับ เบิ่งงัวเล่มหญ้าครับพี่น้องครับ หูครับโคมนี่หูครับเป็นตะเลี่ยงครับ งัวหูแนวนี้ครับ สุดท้ายนี่ครับฝากไว้ครับ แม่ลูกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ กับบ่าวตึงปทุมราชครับ กินยาดีเล่มยาดีครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ขายครับ สวัสดีครับผม